สวัสดีค่ะ <laughs> ก็คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้ว ซึ่ง เอ็ม วี ออกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
เราประสบปัญหาอะไรนิดหน่อย ก็เลย
ใช่ มา react ช้านะคะ
แต่ว่ากดดู premiere แบบ
เออกดตรงนี้แต่โทรศัพท์อยู่นู่น
ไม่ดูอ่ะ เข้า premiere แล้วก็แบบ ไม่ดู
แล้วคือไม่เข้าทวิตไม่เข้า TikTok ไม่เข้า
ใช่
ไอ จี ไม่
อืม
เออ
เข้าอะไรเลย
ใช่
ถูก
ก็คือในที่สุดเราก็ได้ดูแล้ว
X O only if you say yes
Only if you say yes.
ดูเลยดูเลยเริ่ม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยหล่อจัง
หล่อมาก
โอ้ยเออ
โอ้ย
เห็นเห็นนะใครจับอะไร
อุ้ยแอกมาก
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย ไม่มีซับเหรอเฮ้ยโดนชนเหรอเมื่อกี้
หายตัวป่ะ
หายตัว
แปลงร่างแบบแบบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งใครเอ่ย
สองคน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 
แป๊บนึงคือแป๊บนึงนะคือเมื่อกี้อะ เขาใส่เสื้อขาวถูกปะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่วะ
โห แรงมาก
ทุกคนช่วยด้วย
ซับใหญ่เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลดได้นะ
มึงว่าวันนี้เราจะได้ react กี่โมง
ไม่เราได้เพลงหวานมาก
อันนี้ไง ประมาณนี้หรือเอาใหญ่
เอ้ยใหญ่ใหญ่หน่อยเออโอเค
โอเค หนึ่งสองสาม
เออ
เห็นไหม
ดอกไม้ เป่าเดี๋ยวนี้ ความสูง อุ้ย
เขาแบบให้เราเป็นนางเอกหรือเปล่า
อ้าว ชัวเฮ
ช่วย
อุ้ยทำไมอยู่ๆมันไม่ชัดอ่ะ
สาวอ่ะ
นี่แหละหนุ่มตี
เมื่อกี้เห็นความต่างส่วนสูงปะ
อะไร
โอ้
ยี่ใส่แว่น
ผมยาว
โอ้ยตาย แล้วทำไมไม่ จบนี้เหรอ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยระวังโดนแท็กแท็ก
ดูเหมือนจะมีอะไรต่อเลยอะ
เจอกัน comeback หน้าตอนต่อไป
To be continue
To be continue
โดนตำรวจจับหรืออะไร
โดนตำรวจจับ
ดูรถเสีย ไม่ดูแบบ
รถติด
ดูขวางทางรถอ่ะ
ไม่ไป
ไม่รถชนรถทุกคันชนเพราะรถคันนี้
ใช่
อ่า
อ๋อ
ทำไมวะ เพราะเราสวยเกินหรือเปล่ามึง
โอ้ยมึงอยู่ๆก็แบบ
ยังไงอะ โอ้
ลึกลับ
ของจริง to be continue
ต้นเหตุ ต้นเหตุต้นเหตุรถติดที่กรุงเทพหรือเปล่า
เออ
เออ
ดูใหม่
ได้ค่ะ
ตอนนี้คือเหงื่อออกจริง
อุ้ยอุ้ย
ยี่สิบกว่าจังวะ
จริงที่สุดหล่อมาก
พี่ซื้อหล่อมาก
ยี่สึกตอนใส่แว่น
หล่อมากหล่อมาก
อันนี้อันนี้คือแบบอะไร
คือซองฮุนแบบหล่อมาตรฐานอะ
จริง
แต่อันเนี้ยคือเกือบโดนชนเลยกลายร่างเป็นเกณฑ์เป็นขังข่าวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คือแบบคือตั้งใจกายคือ
แค่
ตั้งใจ
อ๋อ
แบบมันเกินนี่ไปแล้วอ่ะคือน้องเดินเกินทำอะไรแล้วแต่อันเนี้ยไอ้ชายเนี้ย
แต่อันเนี้ย
มาเพื่ออะไรคือคือเขาใส่เสื้อด้วย
ไม่ ใส่เสื้อค่ะใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
อ๋อเอ้ย
ตาตา
น่ะ
ตาแก่แล้วนี่
อันนี้ขนาดเซเว่นนะเนี่ย
เนี่ยใต้แสงจันทร์หมาป่าครึ่งหมาป่า
ใต้แสง
เออคือหมาป่าใช่ใช่
อ๋อ เออใช่เฮ้ยมีสาระเอ้ย
เฮ้ยใส่เสื้อแขนยาวเดือนนี้นี่แม่นะ
เอ้ย
หล่อมากอ่ะ
แต่เจเหมือนมีพลัง ปลูกดอกไม้เลยอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่ง
คือใครนั่งกันไป
เป็น biker
อันเนี้ยที่บอกว่าที่ตึกโปรโมทไอริส
เออเออเออ
อ๋อเหรอ
ที่สับ
เ
ตึกนี้เหรอ
ขาหลอก
ออ ที่แบบตอนแรกมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นโลโก้ว่าไอริส
อ๋อเหรอเออ
แต่คือถ่าย เอ็มวี
มีหรือเปล่า ตาแป๋วมาก
หล่อมาก เสียงนี้คือเกินเบอร์มาก
จริง
แก
จะให้
ฉันอยากเป็นแฟน biker
เพลงมันก็เลี่ยนอยู่นะ
เนี่ย
โอ้ เขินว่ะ
ชอบความถ่ายผู้หญิงไม่เห็นมึงดูความต่างของส่วนสูง
ทำไม
เออก็ก็กูเป็นผู้หญิง มันก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะก็น้องสูงทำไม
อาจจะ ไม่ เดินกับแม่เดินกับแม่
เออเพราะว่าถ้าเดินกับผู้หญิงจะใช้ร่มคันเดียว
จริงถูก
เออ
ไม่อะไรอีผู้หญิงเนี่ยอะไรเนี่ยคือล่มเปียกลูกกูละ
เออจริงเปียกไหล
จริง เปียกลูกกูแล้วค่ะอีผู้หญิงนี่ใช้ไม่ได้
ชอบคนนี้มากเลย
คนเนี้ย
โอ้
ใช้พลัง เพื่อที่จะ
อุ้ยหล่อมาก
เพื่อที่จะบอกรักผู้หญิง
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยไปเจาะเลือด ใช้พลังเพื่อที่จะบอกเราผู้หญิงคืออะไรวะ
ก็หยุดเวลาไง
ก็หยุดเวลา
อ่า
เนี่ยเมื่อกี้ตามันแวบหนึ่งแล้วก็แบบหยุดเวลาแล้วก็เนี่ย
แล้วก็ชัวร์เฮ
เราทำไมถึงไม่บอกตอนไม่หยุดเวลา
ช่วย เพราะว่าอาย
พอรถไฟมันวิ่งผ่านป่ะจะได้แบบมันได้ยินเสียงรถไฟไง หรือเปล่า
อ๋อไม่คือไม่รู้ว่าผู้หญิงอะรู้ไหมแบบไม่รู้ว่าหยุดหยุดแบบสองคนคนเดียวหรือว่าแบบหยุดกันสองคนเก็ตไหม
เออแล้วผู้หญิงใช่เออ
อ่าโอเคเข้าใจ
นี่ปะ ROMANCE UNTOLD หรือเปล่าแบบว่าเออ
อ่
เออ
แบบสองคนแบบได้บอกแต่ผู้หญิงแบบ
า อื
นึกว่าไม่ได้บอกอะไรอย่างนี้
ม แต่ขอดูช็อตชวาเฮอีกรอบค่ะชอบมาก โอ้ยดูมันยิ้มดิ
หล่อจัง
โอ้
อุ้ย
มันทำตัวไม่ถูกมันเขินมันเขินขออีกรอบ มันเขิน ดูดูดู
เจเจเขินตาม
ไม่รู้จะเอามือไปไว้ไหนแล้ว
หล่อจัง
อืม
ถ้าเจมายืนจ้องหน้าแบบเนี้ย
ว่า
อยากดูท่าเต้นเต็มๆอ่ะ
จริง
โอ้ยนิกกี้นิกกี้หล่อมาก
โอ้ โรแมนติกอ่ะ
เออนี่ไงที่
เติมพลัง
ใช
มึงบอก
ใช่
่
ขอบคุณมากค่ะให้กูเอง
อยากมีผู้ชายมาจ้องหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ว้าว
ซึ่งใส่แว่นคือเกินอ่ะ
เนี่ยเท่าในกินมาก
ชุดถูกต้องมาก
หล่อมาก
ไม่เราบัตรอ่ะบัตรแบบเออน่ารักอ่ะชอบอ่ะ
จริง นึกถึงอะไรรู้ปะนึกถึงมาเลยเปอร์เซ็นต์อะ
อ๋อ มีความ
คือหัวที่จะไม่พิงกำแพงเลยเมื่อกี้
ขอ ไม่ได้ ขอดูพี่พึงอีกรอบ
แลบลิ้นทำไม
คือทำไมอันเนี้ยถึงต้องเป็นมุมมองของจองวอนวะแบบ
คือแบบน่ารักคาวาอี้คิวตี้
get ป่ะเนี่ยคือทำไมคนถึงมองจองวอน
ปริศนา
ไม่ถ้าถ้าถ้าวิเคราะห์ในแง่สาววาย
เป็นแฟน อาจจะเป็น เขาในแง่สาววายก็คือเขาเป็นแฟนกัน
อาจจะเป็น ดูสิ
หรือทุกอย่างมันคือเกิดขึ้นในหัวของจองวอน
เออ
ไม่แล้วเขาเพราะว่า
ไม่แล้วทำไมต้องมีหัวจองวอน
แต่ว่า
แต่มันก็ดูไม่น่าในหัวป่ะเพราะว่าชุดมันก็เหมือนชุดแรกป่ะเนี่ย
แต่ว่าชุดแรกอะคือซองฮุนอะเดินออกไปแล้ว แบบ bye bye
เออ เออ
แล้วอันนี้ก็คือแบบอยู่กันครบ
เออ
เออ
ก็เลยงงว่าสรุปที่มันเป็น อยู่ในหัวตั้งแต่ที่ซองฮุน bye bye เลยเหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้
เออ หรือว่าเราเลิกวิเคราะห์กันไหม
เออเรา
เรา
เออ
ดู
ไปอ่านคนอื่นวิเคราะห์กันดีกว่า
ใช่ เราไม่เคยมีสาระกันอยู่ละ
เราดู ใช่ ไม่แล้วทำไมรถคนอื่นไปไม่ได้ คืองงอ่ะ
นั่นดิ คือเลนก็มีตั้งหลายเลน
โอ้
รอทำไมอะ
จริง
แต่มันมีเสียงวอตำรวจปะ
จริง
หมายจับอันนี้หรือเปล่าหรือว่ามาจับเพราะว่าตอนแรกอะไรนะจับกับอะไรแล้วโดนหมายจับอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ไม่อันนั้นใน teaser มันดูแบบอีกเวลาหนึ่งอะ
เออ
นั่นน่ะดิใช่
เราเลิกวิเคราะห์เหอะ
เออเราเลิกวิเคราะห์กันเถอะ
แต่มันก็รถคันเดิมนะ
ก็คือต้องรอเฉลย comeback หน้าอย่างนี้เหรอ
หล่อจัง
โอ้มา คืออยากรู้ว่า เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
อืม
ยังไงก็รู้ไม่ได้
ใช่ มันตั้งใจจบแบบปลายเปิด
เออ
ให้ แฟนคลับวิเคราะห์
to be continue
ขอ เอ็ม วี พี หนึ่งคนค่ะ ฮีซึ ใส่แว่น
เออ
ชุดนั้นชุดดำแขนกุดใส่แว่น
อ่ะ เอ็ม วี พี ค่ะ
ซองฮุนตรงอ่า ทะเลปะใช่ปะ
อ่า คุณคุณเป็นแม่หรือเปล่าคะ
เป็นแม่หุ่นของแท้ค่ะ แต่ว่าทำไมไม่ใส่เสื้อ
ใส่ใส่
ใส่
ใช่ใช่ใช่
ใจเย็นๆ
เออ
ใช่
ใจเย็น
ใส่เสื้อ
คือใจเราอยู่กับตรงนั้นนะ
เอ็ม วี พี ค่ะ
ฮีซึงค่ะ ช็อตแบบใส่แว่นแล้วก็แบบเต้นอ่ะเออตอนนั้นอะคือแบบโอ้ my
อุ้ยขออีกคนได้ไหมซอนอู
บอกเขาไปดิซิหน่อย
เสยผม
ซีนแบบว่าเสยผมแบบ
ใส่ผมปะเออ
ทุกคนสมาคมหนุ่มตี
หล่อจริง
ไม่คือเอาซากุเมกาวีดเลย ไม่พอตอนใส่ผมจะแบบ โอ๊ยน่ารักนี่นี่กรีดมาก่อนเลยกรีดนำมาก่อนเลย
แบ่งปันแบ่งฝั่ง
เอ็ม
สวัสดีค่ะคุณแม่
วี พี ฝากตัวด้วยว่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอ็ม วี พี ฉันคือฮีซึงค่ะ
เอา
เนี่ยฮีซึงสาม
นี่ไงเออฮีซึงสาม
นี่อันนี้เขาคีบลูกอยู่คนเดียว
คลิป
ไม่คือแบบว่าเราจะไม่ต้องไปแย่งกับใคร
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องแย่งกันเอง
พอค่ะเราจบ คลิปนี้ไว้ตรงนี้เถอะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป react เพลงกันต่อ
อยู่ไหนอ่ะ